สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้มีใครชวนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยก็เลยต้องออกมาเนี่ย เราจะไปไหนครับ
ไป บางพระ
ตอนแรกไอ้ชวนไอ้เตอร์ไปด้วยZ800ก็ไม่ว่างอีกเพราะว่ามันไปเอา ไฟเลี้ยวมันไปติดที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มันจะไม่เสร็จเลยเว้ยแล้ววันนี้เราก็ต้อง ออกแล้วเพราะว่าเรานัดคนอื่นไว้อีกนะตอนนี้มันเป็นเวลา5 โมงแล้วผมเลยใส่ปลอกแขนอย่างเดียวก็หวังว่ามันจะล่มในเร็วๆนี้นะ วันนี้เราไปเปลี่ยนไอ้นี่มาใหม่เว้ยตัวใส่ช่องใหม่ดูด้วยว่ามันจะชัดกว่าเดิมไหม แต่จริงผมลองเอาไปวิ่งมาแล้วตอนเช้านะครับผมไปลองเทสดูแล้วผมว่าเสียงช็อตมันลดลงนะสำหรับใส่หมวก HJC ตัวนี้นะครับ เอาแล้วเดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับแป๊บนี้ เพราะว่าน้ำมันกูไม่เหลือแล้ว เอาไปเติมปั๊มนี้แล้วพี่เอ้ยลืมแล้วว่าผมต้องเติมน้ำมันเนี่ยเฮ้ย น้ำมัน เติมมาก่อน เดี๋ยวนะแวะปั๊มไหนเนี่ยปั๊มนี้ก็ไม่แวะ โอ้ยตายเถอะ ผมขี่ได้10 โลก็จะหมดแล้วเนี่ย คือเราสามารถขี่ได้อีก10 โลนะน้ำมันเราก็จะหมดแล้ว ได้ให้มันรู้ไหมว่ามันจะหมดตรงไหน เติมปั๊มนี้ดิพี่เติมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ ปั๊ม ตรงไหนวะกู โอ้ สวัสดีครับ
นี่5 โมงกว่าแดดยังไม่ลงเลยอยู่ว่า5 โมง5 โมง 18แล้วเนี่ยแดดยังไม่ลงเลย
แล้วไฟเลี้ยวเขาหายไปไหนตัวหนึ่งวะ โอ้ไม่นะ CB ไฟเลี้ยวหายไปข้างหนึ่ง ไปครับเดี๋ยวเราจะออกไปบางพระกันนะฮะ เฮ้ย NMAX โคตรแรงเลยว่ะเจ๊เท่ เฮ้ยเราไม่เคยมาทางนี้เลยดีกว่าเราปกติเราจะไปทางบางแสนตลอดเลยเว้ยเราจะไม่เคยขึ้นในสะพานนี้มาเลยจะไปลงไหนวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวทางตัดลำดับแกะ เฮ้ย X-Max ยังอยู่เลยเว้ยเฮ้ย NMAX ไม่ใช่ X เงี้ย คือเราต้องข้ามสะพานไปใช่ไหม การที่เราจะข้ามสะพานไป ก็ต้องไปกลับรถ โอเคเราข้ามสะพานครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่เขตบางพระ มองเพาะเลี้ยวขวา ไม่กล้าเล่นโค้งเลยว่ากูไม่เคยมา กูไม่เคยมาทางนี้กูไม่อยากเล่นโค้ง เดี๋ยวกูหลุด แต่ปัญหาเล่นได้อยู่ มาแล้วมาแล้วเราแซงรถตู้ได้แล้วเมื่อกี้ อะไรเขาเนี่ย ทุกท่านจะไปไหนกัน แถวนี้เงียบสงบดีนะครับผมว่า ออกแนวภูเขาภูเขา โอ้ต้องเห็นเขื่อนแล้ว เห็นอ่างเก็บน้ำแล้ว ไม่ชินทางเลยไม่กล้าเล่นโค้ง
โค้งมันก็ชินไงบางโค้งก็ไม่ชิน
ใช่
โค้งแรกไงโค้งแรก
ไม่ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าขึ้นไปอีกอ่ะโอ้
เออถ้าขึ้นไปอีกอะพี่ก็ไม่ชิน
ผมก็จะถามพี่แล้วว่าไฟเลี้ยวไปไหน
อ้าว
<laughs> ผมเห็นตั้งแต่ปั๊มแล้วพี่เข้ามาปุ๊บปั๊มตรงปั๊มพี่ก็มันไม่มีเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เปลี่ยนได้พี่เปลี่ยนเอง
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่บางพระนะครับ
ครับ
ดีครับมันเป็นหน้ามันดำ
แก๊งหมวกดำนะทุกคน
แก๊งหมวกดำนะครับเพิ่งเอาหมวก
ทุกคนถือหมวกหมด
ออกมาใช้
น่ากลัวน่ากลัว หัวเช้าเถื่อน
เขื่อน
อ๋อละ
มันมีอะไรครับ
ไปแดง คันงาม
มันมีอะไรบ้างครับป่าเนี่ย
ป่าก็
มีป่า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 
มีปอปลาไม้เอกสระอา
นั่นไง นั่นไงเรียบร้อย
ป่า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 
เฮ้ ต้องแช่ ล่วง
มีพลังงานบางอย่าง
ไม่ได้เตรียมทุกคนไม่ได้เตรียม
แล้วก็ล่วงแต่ก็ล่วง
มึงไม่ได้เตรียมล่วงจริง
ไอ้โบ
เอาเพื่อนไม่ใช่เหรอ
อ้าวเพื่อนคุณเหมือนกันผมก็เพื่อนคุณคุณเพื่อนผม
อ้าว มันเป็นหมา
เราเป็นหมาพี่
คุณเดียง
เขาบอกว่าหมาขุดเนี่ยแสดงว่ามีสมบัติเนี่ยกำลังหาสมบัติอยู่ไงครับ
จริงป่ะเดี๋ยวเราไปขุดเราไปขุดกับหมาด้วย
เราขุดแต่บิตคอยน์ก็พอแล้ว
โว้ คุณหาอะไรครับ
สักพักเห่า
ยุ่ง
จุ้ง
แล้วมนุษย์ก็อยู่ส่วนมนุษย์ไปดิหมาอยู่ส่วนหมาคุณยุ่งบุ้งไหม
มา
ผมอะจะไม่มาหาคุณอีกแล้ว
แชะ
เห็นมันบอกแล้วมันไม่ลึกแค่คุณนะเขายังเอาซาเล้งไปจอดได้เลย น่ะเห็นไหมผมบอกว่ามันไม่ลึก
โอเคก็คือเราวันนี้เราแค่มาเดินเล่นที่เขื่อนนะครับก็คือแถวนี้ก็บอกเลยว่าโคตรโล่งโล่งมากๆเลยแทบจะไม่มีคนเลย
ก็ผมบอกว่าแล้วผมซื้อไว้เนี่ยผมโทรมาหาคุณวินัยบอกว่าเนี่ย
รถล่อไง ใครคือคุณวินัย
ใครคือคุณวินัยครับพี่
ใครคือคุณวินัย
เข้าบ้านผมมาบ้านผมเข้าบ้านผมเอง
โอ้บัตเลอร์
อ๋อ
ผมบอกให้บอกคุณวินัยครับเดี๋ยวผมจะมาบางพานะครับเดี๋ยวเคลียร์คนให้ผมหน่อย
โอ
ผมต้องการความเป็น้ส่วนตัว
โอ้ส่วนตัวจริงทุกคน
ใช่
แล้วไม่บอกให้เขาเคลียร์หมาให้ด้วย
เออใช่
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไว้เฝ้าอันนี้ลูกน้อง
อ๋อ ลูกน้องไง
อ่ะตอนแรกมันเป็นของลุงคนนั้นไม่ใช่ที่พายเรืออยู่
อ๋อผมซื้อต่อเขาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
อ๋อซื้อไวมากเลย
ผมโทรไปหาลุงเขาเมื่อกี้ลุงที่ลุงเขาพายไปไกลๆเขารับโทรศัพท์อยู่
เอาละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปสะพานใหม่ต่อนะครับ ก็ไปชมวิวบรรยากาศตอนขี่บนเขื่อนกันมั่ง ก็ต่อยลงมาได้เนี่ย เดี๋ยวขี่ช้าๆแป๊บนึงแล้วเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูหน่อย โอ้ตรงนี้มีโค้งเลยลือ เขื่อนปิดนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดเขาปิดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับม.เกษตรนั่นเอง ก็สวยนะน่าเรียนดีนะบรรยากาศร่มรื่นดีผมว่า โอเคครับ ไป